ในขณะที่ทุกคนหยิบปืนผมขึ้นกระเป๋า
เหมือนมันจะวิ่งขึ้นมาทางนี้
ทางไหนปิง
มันเล่นกับอีกตี้หนึ่งอยู่ยิงกับอีกตี้หนึ่งข้างล่างเนี้ย
So the summer
ซ้ายมือมีเลย ซ้ายมือ
นี่ขึ้นยัง แล้วมีอีกตี้ไงอยู่ข้างหน้าบง ล้มแล้วหนึ่งล้มแล้วสองเอ้ยใครวะเนี่ยเอ้ยอีกคนเดียว สุดยอดไปเลย อ่ะเอาไปเลย นี่เปิดไหมปะเนี่ยโหล
Rings near with 30 on the clock.
ติดอะไร
Let's move.
มาช้าใจอย่ามานะ
Fusy's got an upgrade.
เอ๊ะทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ย
Recharging my shields.
อ่ะไปซ้ำศพอยู่ข้างล่าง
Healing up. You'll be right.
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยลงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไม่ได้ลง
เปี้ยงตาย
ตายก็ชุบเขาด้วย
ไม่มี
ไปโหดไปเลยนะ
ไปไหนอะ
โหนเนี่ย จังหวะโหนเนี่ยเป็นจังหวะวัดใจอีกอันหนึ่ง ชนกันปุ๊บเมื่อไหร่ล่ะเลยเรื่องมันเกิดเลย มีหน้าม่วงอ่ะ
ไม่ได้ใช้อ่ะ
ผมใช้ไงมีมาแล้ว
มีข้างหน้าเลย
ไหน
ไม่รู้
หน้าฝั่งไหน
มาแล้วสเปรย์ลาจอ
นั่นไง
เตอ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  เตออุ้ยก่อแตกเยอะมากโอ้โห
ใช่ใช่ใช่ ไปไม่ได้ดิไฟใครอ่ะ
ไฟเขา
ไปนิก ได้
แต่มันอยากไปไง
ไฟมันปัญหาอะมันไฟมันหนืดอ่ะ
เดินขึ้นมาสิเดินตะเลียงอ่ะ
โอ้ยเน็ตไปเลยวะเนี่ยแป๊บนึง
ก็แตกก็แตก
โยนไปโยนไปโยนคิวอ่ะ คุยข้างบนมีว่ะครับวิ่งไปไม่ได้
เฮ้ย โอ้กระตุก
มันอยู่ข้างบนนู้นอ่ะ
ออนน้องออนปิดคอมฉุกเฉินแป๊บนึงนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไปทางนี้ไม่ได้เลยไปข้างหลังดีป่ะ
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
รีบไปรีบไปข้างหลังไป
ไม่ต้องไป โอ้ยขอ
รีบไปทางเนี้ยเนี่ย
ไปดีไปเลยไปเลย
ไม่เหมือนมันตัดการเชื่อมต่อฉุกเฉินแล้วมันแบบว่าเด็ดเขากระตุกเลยอ่ะออน
ใจเย็นทุกคนใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ ใจเย็นเพื่อนเน็ตใจเย็นเพื่อนเน็ตนี่ใจเย็นเพื่อนเน็ต
นี่ถอยมาถอยมา
โอ้ยไม่ได้จะเย็นยัง
back up
ไม่ได้ไม่ได้ชิวอยู่เห็นไหม
ไงอะ
ถอยมาถอยมาถอยมาเรา back up อยู่
ว่าเกาะผมหายไปเกือบครึ่งเลยเนี่ย
มันมาหาผมไงต้องยิงลงไปแล้วหนึ่งนะ
ผมไปหามันอ๋อเหรอไปละไปแล้ว เฮ้ยมันชุบ
บนหลังคา
เออโดนเลย ตอนนี้ก็แตกตอนนี้ก็แตก โอ้ย
โอ้ยหลังเข้า
เอ
หนีก่อนจะพัดมูฟมูฟมูฟ
อ หนีอยู่หนีอยู่อยู่ มันจะสาวว่าปึ้ง
Knuckle clustered them, ready to dust.
มันไม่รู้มันไม่รู้มันไม่รู้
Recharging my shields. Giving my shields a recharge.
เอา
ไอ้เชี่ยเอ้ยโดน <laughs>
ไม่มูฟไม่ทันแล้วหนึ่ง
เออเดี๋ยว
ผมลงผิดรูอ่ะเมื่อกี้
มันมาเหรอ
กลางโลไว้
มาแล้วสามตัว
มันมาปะ
มาหรือเปล่า
มาแล้ว
มาสามตัวเลยมาเยอะมาก
เป้
<laughs>
เออ
เฮ้ยล้มตัวหนึ่งปะ
มันกระตุกอ่ะโอ้โห
ไม่ล้มสักตัวหนึ่งเลยครับผม
อ้าวเสียงใครดังฟุ้ง
Thank you for this.
เออ เออ
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
ทางไหนยิงแล้วยิงแล้วนี่มีหลังตัวมีฟิวอยู่ข้างหลัง
ทางนี้ จะตายแล้วจะตายแล้วก็แตก
โอ้ยมีฟิวอยู่ข้างหลัง
โอ้ยมันทำอะไรไม่ได้ตรงเนี้ย เกาะมันแตกอ่ะ
ไหนอะอยู่ไหนปิ้งหน่อยดิปิ้งหน่อยดิ
มันไปทางนู้นละ เกาะแตกเลือดลดไปครึ่งตัวละ
เอ๊ะทันเข้ามาก่อน
ถูกให้ก่อนก็ได้ทางนั้นอ่ะ
ไปยิงใครอะ
ข้างบนหัวจะพัดข้างบน
เดี๋ยวมันมีข้างล่างอยู่ โอ้ my god
โอ้ยสอง
โอ
โอ้ยเนี่ย้
ยละเนาะดวงเดือน
บิวก่อแตกนะบอกไว้ก่อน
เออก็ใช่ฟิวก่อแตกตั้งนานแล้ว
กำลังโดดลงไปหาจะพัดละ
ตื้อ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 
Reckon it's time for an upgrade.
ตื้อตื้อ เอ้ยกอดแดงไปเลย
อืม
โอ้ยทำไมมันไม่ตายวะ
อืมมีรูนะมีรู
ล้มล้มล้ม เหลือไอ้นั่นอีกตัวเดียวเหลือไอ้นั่นอีกตัวเดียวอะ
ยังไม่ต้องทุบแค่กลางโลให้ไม่ต้องทุบ
แต่ผมโดนป๊อปแป้งไง
อีกตัวหนึ่งมันเป็นเกาะแดงอะดิ
มันกอดแต่มันไอ้นี่แล้วเหมือนกันมันจะเป็นรุบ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 
สามศพสามศพก่อน จะพัดโดน
อุ้ยชิบหายแล้ว
สู้ๆอย่าพาสู้ๆกลางโลไว้ให้
กางก่อนหน่อยกางก่อนหน่อยเออไอ้นี่มันชาร์จก่อนเร็วมากที่สุดในโลกราชนภาลัยเลยอะ มีคนเข้ามาใกล้ตรงภูเขาที่ไม่ใช่เราอะ มาแล้ว
นี่นี่ มาแล้วลูกนี้
ก็แตกก็แตก
แล้วเกาะม่วงเกาะม่วง ไปนู่นแล้วเข้าเนื้ออีกนิดนึง
ล้ม
เออ
สวย
วิ่งหนีใครมาวะ
อาจจะไปเอาเพื่อนแหละ
เฮ้ยมีมา
ไหน
ช่วยด้วยตรงผมนะตรงผมเลยทางไหนไม่รู้ทางไหนไม่รู้
โอเค เดี๋ยวผมเล่นบ้านนี้
อ๋ออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นเนี่ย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 
โอ้จะจีกันอยู่แล้ว
ยิงดิ
ไม่เห็น
ก่อแตกก่อแตก
ผมโดนยิงฟรีว่ะ
ล้มล้มล้มแล้วล้มแล้วหนึ่ง ตอนนี้ก็แตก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 ก็
บอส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 
อีกตัวไง
บอส มันหนีนะมันหนี อยู่ข้างล่างเลยไปยิงก่อแตกไปแล้วสอง
ไม่รู้ ขอ อันนี้อุ้ยอยู่ตรงนี้
โอ้โหจะพัดเก็บหมดเลยนี่หว่า
หมดแล้วนะ
ก็เกือบแย่อยู่ แย่อยู่เมื่อกี้แย่อยู่ ยิงแทบไม่โดน
ยอด
ปั๊มยาใหญ่นะ
เลย โอเคโอเค ก็แตกตัวนั้นอะที่กำลังเดินไป เฮ้ยโผล่มาให้ยิงหน่อยได้ไหมอะ
อยู่นี่อยู่นี่ขวา
ก็แตกก็แตกล้มตัวเนี้ย
โอ้สวย แม่งท่อบังว่ะ
ลงไหมเนี่ยจะเป็น7 เอา
ลงไปเลยนี่
อะไรแล้วอ่ะแม่งใกล้ตายว่ะ ติดดืด
มีคนมามีคนมา
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นทุกคน ตัวใกล้มีไหมตัวใกล้ๆระวังเสีย
เด็กเข้าบ้านไปแล้ว
ไอ้คอ
ไปนู่นแล้ว
position นะ
ดีไปไหนแล้ว
ระวังเสีย position ตรงกลางนะ มันไปตัวเดียวอะที่เห็นอะ
คอดีเดี๋ยวนะ
ไม่ออกเทน มีตัวเนี้ยออกเทน มันวิ่งออกมาหาเพื่อนแล้วมันออกมาแล้วนะ มันเข้าบ้านนี้ ใครมาอะไรทางหูขวาวะเนี่ย อยู่ เกาะม่วงกับเกาะแตก เกาะแตกหนึ่งตัว ให้สลิงมาได้ไหมหรือว่ายัง
ตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยมีทางนี้อีก
ไม่เป็นไร
ใครวะใครวะทุกคนลองเสียงให้ก้าว มันอยู่นี่ มันกลับมาอยู่ที่ของเรา
ข้างหลังเหรอ
กำลังไปกำลังไป
ที่ของเรา เราเสียไฮกาว
อ้าวกลับข้าง
มันขึ้นไปแล้วเหรอ
อีกแล้วเราเสียไฮกาวแล้ว
บนมาเหรอ
มันขึ้นไปแล้วใช่ป่ะ
เอาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
โหนกลับขึ้นไปข้างบนแล้วรอเล่นหลังคาได้ไหม
ถ้าโหนกลับขึ้นไปต้องเล่นกับมัน
ก็ต้องไปเอามันอะ ก็ต้องเลิกละ
โอ้ยมีนี่ทำไงวะ โอ้เจอ
แม่งเอ้ยใช้ปืนฉัน ก่อแตกตัวเนี้ย
หลังเข้านะระวังด้วยหลังด้วย
ล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
หลัง
หนได้หนไปเลยนะหนได้หนเลยแต่ตามแต่ตาม
ล้มหนึ่ง โอ้โอ้ ก่อแตกแล้วตัวหนึ่ง เออ
โอ้โอ้
มาให้หมดมาให้หมด
โอ้ยผมปีนไม่ขึ้นผมปีนไม่ขึ้น
ยิงมันยิงมันมันจะตายแล้ว
โอ้ย
ผมปีนไม่
เออ
เมาส์ติดเลย
ขึ้นอ่ะโทษทีตามมาไม่ทัน
เมาส์ติดอะ เมาส์ติดคีย์บอร์ด